ลูกหมู โอ้ย อ้วนคักอีหลีพี่น้องครับนะ งามแฮง บ่ทันได้พอเดือนแต่ว่าโตใหญ่คักพี่น้อง นี่ครับผม ไซส์สวยๆ งามๆ ครับพี่น้อง มีแต่โตงามๆ อ้วนๆ นะครับ บ่ทันได้กินข้าว บ่ทันได้กินฮำอยู่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งแบบใกล้ชิดกันเลยนะครับ กับลูกหมู แม่หมู พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นำพาพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มพ่อรองนะครับผม มาเบิ่งหมูป่า ลูกหมูป่านะครับ ก่อนที่จะติดตามรับชมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้นำนะครับผม นะครับ ทีแรกผมคิดว่าลูกหมูป่าเพิ่นเอาไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าพ่อลาวว่ายังบ่ทันขายก็เลยเข้ามาเบิ่งอีกนะครับ กับแม่นอีหลีครับผมพี่น้อง โอ้ ตอนนี้ใหญ่แล้วครับ เบิ่ง โอ้ย ไซส์งามแฮงครับผม กะบ่ทันออกนมอยู่ครับผม เนี่ย กะยังบ่ทันได้พอเดือนเนาะพี่น้องนะครับผม โอ้ย ลูกหมูไซส์งามแฮงครับผม เหมาะที่จะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม นะครับ แม่พันธุ์ก็งาม พ่อพันธุ์ก็หล่อครับผม นี่ครับพ่อพันธุ์พี่น้อง พี่น้องผู้เข้ามาติดตามก็น่าจะเคยเข้ามาเบิ่งนะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ งามแฮงครับผม ลูกหมูนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้ของพ่อรองไว้ให้นะครับ ก็โทรสอบถามนะครับ ตามที่ลงไว้นะครับ ตอนนี้หมูบ่ทันได้เอาอาหารให้นะครับ พี่น้อง พอดีผมแวะมาเบิ่งนะครับ มีแม่พันธุ์สองโตนะครับ แล้วก็พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งนะครับ เอ้า ตอนนี้หมูให้นมแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ ลูกหมู โอ้ย อ้วนคักอีหลีพี่น้องครับนะ งามแฮง บ่ทันได้พอเดือนแต่ว่าโตใหญ่คักพี่น้อง มีจักโตแล้วนี่ สาม หก เก้าโตครับพี่น้อง เก้าโต ไซส์สวยๆ นะครับ สำหรับฟาร์มของพ่อรองนะครับผม พ่อพันธุ์ก็สวยนะครับ พ่อพันธุ์หล่อพี่น้อง ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ผมก็ โอ้ ตอนนี้ช่วงนี้คนหาลูกหมูหลายครับพี่น้องนะ แล้วก็ตลาดก็ต้องการหลายนะครับผม ตามที่เบิ่ง โอ้ แม่พ่อพันธุ์มาแล้ว พ่อพันธุ์นี่ไว้ใจบ่ได้เลยนะครับ เป็นตาย้าน ย้านมันกัดนะครับผม มื้อนั้นเข้ามาเบิ่ง พอดีลูกหมูออกไปหาแล่นเล่นทางนอกนะ พ่อเพิ่นว่านะครับ มันออกไปหาแล่นเล่นว่าซั่น หมาก็บ่กัดเนาะ ย้านแต่หมากัดนั่นแหละนะครับ พ่อพันธุ์สายโหด ย้านมันกัด นี่ครับผม ไซส์สวยๆ งามๆ ครับพี่น้อง มีแต่โตงามๆ โตอ้วนๆ นะครับ หมูบ่ทันได้กินข้าว บ่ทันได้กินฮำอยู่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งแบบใกล้ชิดกันเลยนะครับ กับลูกหมู แม่หมู พ่อพันธุ์ แม่พันธุ์นะครับ ถึงเฮาสิใกล้ชิดกับมัน แต่ว่าก็ไว้ใจบ่ได้นะครับ พี่น้องครับ เบิ่งแหน่แข้วมัน ลูกหมูมีเก้าโตครับพี่น้องครับ โอ้ สวยๆ งามๆ เลย นี่ครับ ลูกหมู เข้ามาเบิ่งเอาครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้กะ แถวอำเภอสมเด็จ อำเภอใกล้ๆ นะครับ ใกล้กับบ้านค้อภูนะครับ ลืมบอกไปนะครับ มื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านค้อนะครับ บ้านโนนค้อ อำเภอคำม่วงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ผู้ใดอยู่ใกล้แถวอำเภอสมเด็จจั่งซี้ก็สามารถมาเบิ่งได้นะครับ ตามช่องทางที่ลงไว้ให้นะครับผม หมูอยากกินฮำครับ ใส่แบบงามๆ เลย ลูกหมูก็ได้ ลายแตงไทยครับพี่น้อง โอ้ สัมผัสใกล้ๆ เลยนะครับมื้อนี้ อุด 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 โอ้ ลูกหมูได้การ ตัวนี้ แม่พันธุ์ตัวนี้นะครับ แม่พันธุ์ตัวนี้กำลังท้องครับพี่น้อง พุ้นจึงเป็นแม่ของลูกหมูซุมน้อยๆ นี่นะครับ อยู่นำกันจังซี่เลยนะครับพี่น้อง บ่มีปัญหาหยังนะ ตัวผู้ก็บ่กัดเด้นะครับ อันนี้ท้องครับพี่น้องตัวนี้ เอา เปลี่ยนมุมครับพี่น้อง ไปเบิ่งฝั่งพุ้นนำนะ อยากหวงลูกจักหน่อยนะครับ แม่พันธุ์ตัวนี้งามครับผมพี่น้อง นี่ครับ คอกก็ประมาณนี้แหละครับผม คอกก็ประมาณนี้แหละครับ ระบบจัดการเพิ่นบ่ปานใด แต่ว่าก็ลูกหมูนี่ โอ้ งามแฮงครับผม พี่น้องเบิ่ง งามๆ เลยนะครับมื้อนี้ ไซส์งามอีหลีครับพี่น้อง อันนี้น่าจะยังไม่มีใครจองนะครับผม น่าจะยังไม่มีใครจองนะครับ ลูกหมู โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ